ครับผมสวัสดีครับผมเทนภูไท ก็มาพบกันอีกแล้วครับผม ก็ห่างหายกันไป นาน ก็มีโอกาสได้มาพบ เพื่อนสมาชิก อีก ครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจาก ผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์มา ก็ มีเวลาว่าง แล้วก็ได้พระ พระใหม่ มาองค์หนึ่งนะครับผม ก็เลยนำมารีวิวให้เพื่อนสมาชิกได้รับชม กันหน่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นพระลือ พระลือชัยหน้ายักษ์ ของหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนสุจินโณนะครับผมวัดดอยเม่ปั๋ง พระลือชัยหน้ายักษ์รุ่นนี้ก็สร้างใน วันที่ สร้างและปลุกเสกวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เอ่อไม่ใช่ สามสิบหกขอโทษ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับผม นะ ก็สร้างในโอกาสที่ มอบให้เป็นที่ระลึกใน งานสร้าง กุฏิสงฆ์ วัดชัยสถานอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็ ก็เลยสร้าง พระลือชัยนายักษ์ กับพระรอดนะฮะมีสองพิมพ์ เพื่อแจกเป็นที่ระลึก แล้วก็หลวงปู่แหวนท่านก็เมตตาอธิษฐาน ปลุกเสก ให้นะครับผม อันนี้เป็นพระพระลือชัย พระลือชัยนายักษ์เนื้อดิน จะออกเป็นเนื้อดินเผานะครับผม เป็นเนื้อดินเผา ก็จะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบพศสองพันห้าร้อยสิบหก นะ ก็ จะมีอายุประมาณสี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบปีนะครับผม นะ อืม ประมาณห้าสิบปี พระเนื้อดินก็จะมีความแห้ง นะ มีความแห้ง มีความสวยงามนะครับผม เป็นพระลือชัยนายักษ์ พิมพ์พระลือ นะ นะ จะมีหน้าตานะครับผม ก็มีซุ้มโพ ซุ้มโพก็ติด ติดลึกเหมือนกันติดลึก ใน ถ้า นั่งสมาธิ กัตมาเพชรนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นฐานบัวสองชั้น มีเส้นริ้ว จีวร สองข้าง เนี่ยทางด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็มีเส้น เส้นเส้นเส้นคอเนี่ย เส้นคอตรง คอ ผม เนี่ย ก็จะเป็นเป็นเป็นลักษณะอูม หลังอูม เนื้อดินเผา ด้านหลังจะเป็น ติดรอยนิ้วมือจางๆครับ ก็ผ้าเนื้อดินก็จะเป็น มีความ มีความแห้งโดยธรรมชาติ โดยสังเกตดูจาก จากเนื้อผง ส่งเข้าไป ส่งเข้าไปจะเหมือนกับเนื้อกระถางเห็นไหมฮะ เป็นเนื้อกระถาง เนื้อกระถางต้นไม้ที่มัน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 ผ่านอายุไปเนี่ยมัน มันจะมีความแห้งครับผม ก็จะมีออกเหลือง เป็นขุยนะ ฮะ แล้วตรงซอกแขนซอกอะไรเนี่ยมันจะมีตะกัน มีตะกันมีคราบ คราบฝุ่น ตามซอกแขน เนี่ย เนี่ย มีเส้นผ้าจีวรสองสองสองข้างเลย เห็นชัดเจน นะ แล้วก็ตรงหน้าท้องเนี่ย ตรงหน้าท้องนี่จะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง วิ่งขึ้นมานี่ฮะเห็นไหมฮะ ครับผม มีเส้นอยู่ตรงข้อมือท่านเนี่ย วิ่งขึ้นมาที่หน้าท้อง ฮะ ครับผม แล้ว จุดสังเกตอีกอันหนึ่งเนี่ยจะตรง ตรงตรงข้างข้างพิมพ์เนี่ย ตรงข้ามข้างซุ้มโพเนี่ย จะมีเส้นวิ่งอยู่เส้นหนึ่ง นี่ครับผม วิ่งเป็นเส้นเลย เนี่ยวิ่ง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 ขึ้นมาตรงข้างขอบ นี่ครับ เป็นเห็นเป็นเส้นเลยครับ เนี่ย อืม นะ ครับผม ตรงฐานเนี่ยจะเป็นเป็นตูดแมงสาบ ตูดแมงสาบ ลักษณะ เป็นตูดแมงสาบคือยื่นยื่นออกมาจากฐานบัว ครับผม เป็นรอยนิ้วมือนิดหน่อย ครับผม ก็พระก็จะมีความลึกคมชัดเหมือนกัน ลึกคมชัด ชัดเจน ฮะ เป็นพระเนื้อดินเผา ดินเผา มีอายุประมาณ นับจากปีหนึ่งหกก็ ปีนี้ปีหกห้า ก็ประมาณ ราวๆห้าสิบปี ห้าสิบปีนะครับผม ก็ก็ก็ไม่เก่ามาก ก็เก่าตามอายุก็สังเกตธรรมชาติ ธรรมชาติความเก่าตามอายุ ครับผม แต่ตามที่ผมดูเนี่ยถ้าเป็นเนื้อดินดินเผาผมจะดูที่ที่ความแห้ง ความแห้งเก่าของของของเนื้อดินนะครับผม เนี่ย ความแห้งเก่าเก่าของเนื้อดิน ผมจะสังเกตสังเกตจากจาก เนื้อของเนื้อของเนื้อดินเนี่ยมันจะมีความแห้ง ออกไปทาง เหมือนกับกระถางต้นไม้อะครับผม ถ้ามันผ่านอายุมันมันก็จะแห้ง แห้ง แห้งสนิท จะมีธรรมชาติความเก่า นะ อันนี้ก็จะมีคราบคราบฝุ่นคราบอะไรตามซอก ครับผม ก็ดูแล้วก็ สวยงาม สวยงาม ครับผม ก็พระเครื่องของหลวงปู่แหวน ปีลึกๆนี่ก็ ในนี้ก็ได้รับความนิยม ได้รับความนิยมนะครับผมเพราะว่าหลวงปู่แหวนนั้นเป็นพระอริยสงฆ์ มีอายุยืนยาว แล้วก็มี ผู้เคารพนับถือศรัทธามากมาย ทั่วประเทศ ในยุคนั้นนะครับ ในยุคปีปีหนึ่งกว่าสองกว่าเนี่ย ท่านมีชื่อเสียงมาก ครับผม วันนี้ก็นำเอาพระ ลือชัยหน้ายักษ์ หลวงปู่แหวนปลุกเสกออกวัด ชัยสถานอำเภอสารภีจังหวัด เชียงใหม่ มารีวิวให้เพื่อนสมาชิก ได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางศึกษา ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเทนภูไทหากมีข้อเสนอแนะข้อติชมกรุณาลงใต้คลิป ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ